สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องเหนือ Hi Channel ค่ะทุกคนค่ะ ก็วันนี้นะคะ เหนือนะคะได้น้องกระต่ายมาตัวนี้สองตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยจ้ะทุกคนจ๋าน่ารักไหมนี่น่ารักมาก ตัวนี้เป็นตัวเอ่อตัวเมียนะ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเมีย ตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ช่วยตั้งชื่อให้น้องหน่อยนะ นี่น้อง น้องน่ารักไหมนี่น้องน่ารักมาก ช่วยตั้งชื่อให้น้องหน่อยนะ ตัวนี้ตัวเมียนะคะเนี่ยตัวนี้ตัวเมียเนี่ย ตัวนี้ตัวเมีย ตัวนี้ตัวผู้ ตัวเล็กกว่าเนี่ยตัวผู้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ช่วยตั้งชื่อให้น้องหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ช่วยตั้งชื่อให้หน่อยนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะ ที่ช่วยตั้งชื่อให้น้องนะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะ ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะ มีแค่นี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ให้มาตั้งชื่อเฉยๆนี่แหละค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ